นะคะ ตรงนี้ก็หลังเถียงนาน้อยของสมพรนะจ๊ะ สมพรเปิดประตูหลังบ้านดูโอ้แมงเม่าบินเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ มีทั้ง แมงเม่านะคะที่บินอยู่นะคะตัวแมลงเต็มลอยอยู่นะคะทุกคน ความสวยงามหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ ความสวยงามหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำฝนยังรินๆอยู่นะคะไม่ไม่ได้ตกเยอะนะคะ แมงเม่านะคะที่บินอยู่นะคะตัวแมลงเต็มสวัสดีจ้า นี่ค่ะ ถัดไปก็จะมี ตรงนู้นก็จะเป็น ที่เลี้ยงปลานะคะ ความสวยงามแล้วก็เป็นทุกค้าที่รับชมคลิป ที่ลอย คอยผลักดันกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะเลยจ้าเพื่อนๆ
แมงเม่าบินเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ตัวเล็กๆบินกันเต็มเลย
ธรรมชาติสร้างให้เราได้เห็นความสวยงามนะคะหลังฝนตกตรงนี้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะหลังฝนตกนะคะ ความสวยงามหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำฝนยังรินๆอยู่นะคะไม่ไม่ได้ตกเยอะนะคะ ฝนยังปล่อยๆอยู่นะคะก็ ไม่ได้ออกไปนอกชายคานะคะเพราะว่า ฝนยังลงเม็ดปล่อยป้าสวัสดีจ้า อาหารของไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะน้องไก่ก็ออกมากินอาหารนะคะ เลยจ้าเพื่อนๆ
แมงเม่าบินเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ตัวเล็กๆบินกันเต็มเลย
ธรรมชาติสร้างให้เราได้เห็นความสวยงามนะคะหลังฝนตก ฝนตกปล่อยๆแบบนี้ ฝนยังปล่อยๆอยู่นะคะก็ ไม่ได้ออกไปนอกชายคานะคะเพราะว่า ฝนยังลงเม็ดปล่อยๆนาที่ยังไม่ได้ลงทำนานะคะทุกคน นาที่ยังไม่ได้ลงทำนานะคะทุกคน อาหารของไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะน้องไก่ก็ออกมากินอาหารนะคะนะคะที่รับชมคลิป ที่ลอย คอยผลักดันกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะ ก็ น้ำตลอดอะไรประมาณนี้เนาะ หญ้าเลยเขียวขจีเลยนะคะทุกคน ลอยอยู่นะคะทุกคน ความสวยงามหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ ตรงนี้หยุดแล้วนะคะ ยังเป็นละอองฝนอยู่นะคะ แมงเม่าเป็นอา ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะ ฝนตกปล่อยๆแบบนี้ ยังมีน้องไก่มากินอาหารพวกตัวแมลงอยู่เลยนะคะเลยจ้าเพื่อนๆ
แมงเม่าบินเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ตัวเล็กๆบินกันเต็มเลย
ธรรมชาติสร้างให้เราได้เห็นความสวยงามนะคะหลังฝนตกอาหารของไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะน้องไก่ก็ออกมากินอาหารนะคะทุ่งนาที่ยังไม่ได้ลงทำนานะคะทุกคน นี่ค่ะ ถัดไปก็จะมี ตรงนู้นก็จะเป็น ที่เลี้ยงปลานะคะ ความสวยงามแล้วก็เป็นทุ่งแมงเม่านะคะที่บินอยู่นะคะตัวแมลงเต็มลอยอยู่นะคะทุกคน ความสวยงามหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ฝนตกเยอะที่สุดนะคะ นะคะก็เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนะคะท้องฟ้าก็สวยงามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะตรงนี้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะหลังฝนตกนะคะ แมงเม่านะคะที่บินอยู่นะคะตัวแมลงเต็มลอยอยู่นะคะทุกคน ความสวยงามหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ ฝนตกปล่อยๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็หลังเถียงนาน้อยของสุมพรนะจ๊ะ สุมพรเปิดประตูหลังบ้านดูโอ้แมงเม่าบินเต็มเลยค่ะเพื่อนๆแมงเม่าเขาบินออกมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่หกโมงเย็นนะคะทุกคน นะคะท้องฟ้ายังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะ แมงเม่านะคะที่บินอยู่นะคะตัวแมลงเต็มอาหารของไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะน้องไก่ก็ออกมากินอาหารนะคะ ยังมีน้องไก่มากินอาหารพวกตัวแมลงอยู่เลยนะคะอาหารของไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะน้องไก่ก็ออกมากินอาหารนะคะ แมงเม่าเขาบินออกมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่หกโมงเย็นนะคะทุกคน นะคะท้องฟ้ายังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะ ยังมีน้องไก่มากินอาหารพวกตัวแมลงอยู่เลยนะคะลอยอยู่นะคะทุกคน ความสวยงามหลังฝนตกก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้หยุดแล้วนะคะ ยังเป็นละอองฝนอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะหลังฝนตกนะคะ เลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ฝนตกเยอะที่สุดนะคะ นะคะก็เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะทุกคนนะคะท้องฟ้าก็สวยงามนะคะ แมงเม่านะคะที่บินอยู่นะคะตัวแมลงเต็ม หญ้าขึ้นเยอะไวมากเลยนะหญ้าโตไวมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาได้รดน้ำแมงเม่าเขาบินออกมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่หกโมงเย็นนะคะทุกคน นะคะท้องฟ้ายังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถัดไปก็จะมี ตรงนู้นก็จะเป็น ที่เลี้ยงปลานะคะ ความสวยงามแล้วก็เป็นทุ่ง ก็ มีทั้ง นาที่ยังไม่ได้ลงทำนานะคะทุกคน นี่ค่ะ ถัดไปก็จะมี ตรงนู้นก็จะเป็น ที่เลี้ยงปลานะคะ ความสวยงามแล้วก็เป็นทุ่งอาหารของไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะน้องไก่ก็ออกมากินอาหารนะคะ แมงเม่าเขาบินออกมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่หกโมงเย็นนะคะทุกคน นะคะท้องฟ้ายังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะค่ะสวัสดีจ้า นะคะที่รับชมคลิป ที่รอย คอยผลักดันกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะ แมงเม่านะคะที่บินอยู่นะคะตัวแมลงเต็มแมงเม่าเขาบินออกมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่หกโมงเย็นนะคะทุกคน นะคะท้องฟ้ายังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะ ฝนตกปล่อยๆแบบนี้ นะคะ ถัดไปก็จะมี ตรงนู้นก็จะเป็น ที่เลี้ยงปลานะคะ ความสวยงามแล้วก็เป็นทุ่งแมงเม่าเขาบินออกมาเต็มเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่หกโมงเย็นนะคะทุกคน นะคะท้องฟ้ายังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถัดไปก็